กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมในวันนี้เราก็จะพามาทัวร์บ้าน นั่นเองนะ อ่ะอย่างแรกที่แรกนะที่นอน ที่นอน นี่ ถึงโน้ตบุ๊ก คือนี่ก็จะเป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบ ที่ใช้ผมเอาไปใช้อาทิตย์นะแล้วถามว่า มันเปิดได้ไหมมันเปิดได้นะ รู้ไหม สิ่งที่ผมกำลัง รู้ไหมเนี่ยมันถือโน้ตบุ๊กอัดอยู่โอเค โอเค ฮะโซฟา ตู้เย็น เฮ้ย เอ้ยเอาแมวมาเออ นี่ได้แมวมาแล้ว โอ้ โอ้ อืมเอามานี่ อืม โอเคไป ดู นี่ก็เป็นทีวี ด้านหลังเนี่ยทีวี เออผมจะพาไปทัวร์ห้องน้ำ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ห้องน้ำ ดู เฮ้ย ดูดูข้างหลังดิ เนี่ยดูกระจกนั่นกระจก อ่ะ เนี่ย ดูป่ะ มีเงาสะท้อนโผล่มาด้วย เป็นการ ถือโน้ตบุ๊กที่ ลำบากใช่ นี่จะเป็น ที่ใช้อาบน้ำในกระท่วมนะคะ ผมจะไม่มีวันโยนโน้ตบุ๊กนี้ลงหรอกค่ะ โอเค ไม่มีอะไรต่อแล้ว เราไปดูหน้าบ้านแล้วกัน อ๋อหน้าบ้าน
เล่นอะไรน่ะ ลุงไม่เข้าไปในบ้าน เล่นอะไรครับ
เราจะพาไปดูข้างบนนะทุกคน แปลกๆ โดน
จะต้องทำอะไรไอ้
ขอขึ้นไปดู โอ้โห มันเสียวมากเลยอ่ะ อย่าโอ้ ดีนะไม่ตก นี่ก็จะเป็นด้านบน แต่บ้านของด้านบน หวังว่าจะไม่มีใครมา มันเสียวอ่ะ เสียวตกแล้วก็เสียวโน้ตบุ๊กตก ใจจดใจจ่อ โอ้ อ่ะ
สามร้อยแปดสิบ น้ำน้ำมันไง
หน้าบ้าน
เล่นอะไรครับดูอะไรน่ะ มือนะลูก
เข้าไปในบ้าน อันนี้มามุมกล้องที่ผมอยู่ตรง ที่นอนฮะ ก็ นะครับนี่ไงมันอาหารสำหรับ การทัวร์บ้าน สี่นาทีสามสิบวินะฮะ ก็ สามารถ อัดเกมแล้วก็เล่นตรงนี้ได้นะฮะ โอเค ก็จะใช้ข้อโอ้ ไม่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ